นุ้ยP9D รีบขอโทษหลังทัวร์ลงเหน็บแพรรี่พระตุ๊ดเพิ่งสึกแถมยังมีปัญหากับคนในวงการอีกเพียบแรปเปอร์หนุ่มนุ้ยP9D รีบขอโทษหลังทัวร์ลงปมเหน็บแรงถึงแพรรี่เหยียดเพศพระตุ๊ดเพิ่งสึกส่องประวัติมีปัญหากับคนในวงการเพียบหลังจากที่มีกรณีเรื่องของแพรรี่ไพรวัลย์ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเทปที่เดือดมากเทปหนึ่งของรายการ เมื่อเกิดเหตุการณ์วาทะระหว่างแพรรี่ไพรวัลย์กับพระชาตรีก่อนที่คู่กรณีอีกคนคือทนายธรรมราชจะมาโต้กันเดือดกลางรายการทำเอาสังคมโซเชียลพูดถึงเทปนี้กันสนั่นหวั่นไหวรวมไปถึงแรปเปอร์หนุ่มอย่างนุ้ยกิตติหรือนุ้ยP9D ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัวเพจ P9d1 ว่าพระตุ๊ดเพิ่งสึกออกมาแฉวงการพระตลกดี ซึ่งได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าคนในรู้ดีสุดไงครับ เหมือนฮิปฮอปไง ไม่เอาก็ได้รางวัลในวงการ แฉใครเรียวไม่เรียวทำเอา P9D ตอบกลับทันทีว่า แต่วงการผมเขาไม่นิยมจุดๆๆกันเหมือนพระไง งานนี้หลังทัวร์ลงสนั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องรีบออกมาโพสต์ข้อความว่าไม่มีงานมากดดันไม่มีค่ายมากดดัน แต่ผมอยากขอโทษทุกคนครับ บทเรียนครั้งนี้ผมจะจำเอาไว้ และต้องขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนพี่น้องสมัยมัธยม ครูอาจารย์ รุ่นพี่รุ่นน้องทุกท่านที่เป็นเพศที่ 3 ที่ผมอาจจะใช้คำพูดให้เข้าใจผิดเหมารวม อีกทั้งชาวจ๊อกจ๊อกผมไม่ได้ตั้งใจดูถูกทั้งกลุ่ม ผมก็แค่ปั่นกลับแต่ไม่ได้นึกถึงผลกระทบวงกว้างเลย ขอให้ทุกคนอภัยให้ผมด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาศิลปินแรปเปอร์หนุ่มคนนี้เนี่ยตกเป็นข่าวว่ามีประเด็นขัดขากับคนในวงการมาหลายคน และไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งมีดราม่าร้อนว่าไปขิงรุ่นน้องแรปเปอร์อย่างสไปร์ทศุกลวัฒน์พวงสมบัติหรือศิลปินรุ่นน้องเจ้าของเพลงดังอย่างโทนที่เคยติดชาร์ต Global Billboard โดยสไปร์ได้โพสต์ข้อความว่าเพลงเอื้อนๆที่ว่าไม่ดีเลี้ยงผมจนโตมาน่ารักครับ และ P9D ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเก่งมากครับสไปร์ส่วนเพลงผมที่ว่าแรปน่าเบื่อเดิมๆได้รางวัลแรปเปอร์แห่งปีด้วยครับจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าโตจนป่านนี้ยังมาขิงเด็ก นอกจากนี้ P9D เคยตกเป็นประเด็นร้อนกับ2แรปเปอร์ดังอย่างพีทพลสิทธิ์ทวีรัตน์หรือ Younggu และโอมรัธพงศ์ภูริสิทธิ์หรือ YOUNGOHM เนื่องจาก P9D เป็นแรปเปอร์แนวโอสคูลมีการใช้ภาษาและเล่าเรื่องเหมือนศิลปินฮิปฮอปรุ่นเก่า และมักจะแสดงความคิดเห็นถึงศิลปินฮิปฮอปคนอื่น รวมถึงคนดังในวงการแบบตรงไปตรงมาทำให้หลายคนไม่พอใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ P9D กับ Younggu ก็ยังเคยเจอกันและถ่ายภาพร่วมเฟรม แต่แล้วเรื่องเกิดขึ้นหลังจาก LT96 แรปเปอร์หน้าใหม่ออกมาแฉว่า P9D กำลังจะทำเพลงกับเขาเพื่อด่า Younggu ทำให้ P9D กับ Younggu โพสต์โต้กันไปมาผ่านโซเชียล ลามไปถึงขั้นที่ Younggu ท้าชนเลยทีเดียว และ YOUNGOHM ก็ปล่อยเพลงมาในช่วงนั้น ซึ่งหลายคนมองว่าทำเพื่อโจมตี P9D ที่เป็นประเด็นร้อนในเวลานั้น P9D ยังเคยเป็นประเด็นขัดแย้งกับ New Sleep หรือทิฆัมพรเวชไทยสงค์แรปเปอร์อีกคน ทั้งคู่ก็เกือบเคยเจอกันในรายการ สยามฮิปฮอปออดิโอแบทเทิลแต่รายการล้มและยกเลิกไปก่อน ทั้งคู่เลยปล่อยเพลงดิฟนอกรายการ โดย P9D ปล่อยเพลง เจอสวนอินสลีปปล่อยเพลง พาราไซนอกจากนี้ P9 เคยเป็นประเด็นดราม่ากับแจ๊สชวนชื่น นักแสดงตลกชื่อดังซึ่ง P9D โพสต์ข้อความว่าเขาไม่เคยเข้าไปยุ่งกับวงการตลกเลย แต่ที่ผ่านมามีคนในวงการตลกเข้ามายุ่งกับเขา ก่อนที่แจ๊สจะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความไม่พอใจในตัวของ P9D เกี่ยวกับการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับศิลปินรุ่นใหม่ และเกิดการโต้เถียงกันไปมา แต่หลังจากนั้นคอมเมนต์ก็ถูกลบไป นอกจากนี้ก็ยังมีดราม่าอื่นประปรายเช่น เคยโพสต์ยิ่งนับวันยิ่งรำคาญ BNK48 ใครเป็นเหมือนผมบ้าง พอรุ่นสองมาปุ๊บ ยิ่งฉายแววต่อจุดๆและต่อจุดๆเท่ากับมักใช้กับผู้หญิงช่างพูดและแสดงกิริยาน่ารัก วิจารณ์คนรุ่นหลังว่าเด็กยุคหลังๆ ยึดมือถือมันยึดกระเป๋าตังค์มัน โยนมันทิ้งลงสี่แยกก็หาแดกไม่เป็นแล้ว รวมไปถึง PND กับติ่งเกาหลีที่มีดราม่า P9D ทะเลาะกับติ่งเกาหลีจนโซเชียลสะเทือน โดย P9D โพสต์ด่าติ่งเกาหลีว่าไร้สมองบ้าผู้ชาย ไปวงการไหนวงการนั้นตายหมด ทั้งสองฝ่ายโต้กันไปมาชนิดเลือดสาด เลยเถิดไปถึงขั้นที่ P9D แคปรูปติ่งเกาหลีมาประจาน ก่อนโพสต์รูปเท้าประกบกันขอโทษ จนเกิดแฮชแท็กโตไปไม่นุ้ยแฮชแท็กกิตติคนจริง และแฮชแท็ก P9D กับสมองที่หายไปขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทีเดียว 3 แฮชแท็กจนศิลปินรุ่นพี่อย่างกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ต้องออกมาเตือนสติว่าให้หยุดทำร้ายผู้อื่นและตัวเอง สุดท้าย P9D เลิกเล่นทวิตเตอร์ไปนานถึง 4 ปี งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อนุ้ย P9D เนี่ยได้โพสต์เหน็บแรงถึงแพรรี่หรือไพรวัลย์นั่นเองค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็มีทัวร์ลงถึงนุ้ย P9D เป็นจำนวนมาก จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาโพสต์ขอโทษเลยทันที จนเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าขอให้อภัยให้ผมด้วย หลังจากที่มีโพสต์นี้ออกมาและกระแสดราม่านี้ออกมาก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยต่างไปขุดค้นว่านุ้ย P9D เนี่ยมีประเด็นดราม่ากับคนในวงการอีกมากมายเลยทีเดียว ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ